สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านและ FC ทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขา1ค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ วันที่ 5 นะคะ มีนา 2567 ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาอัปเดตยามเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะแทรกเตอร์มือ2นะคะ สภาพเกรด A ตอนนี้เหลืออยู่ 2 คันค่ะลูกค้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตสินค้านะคะเกรด A ให้ลูกค้าได้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็น L32 นะคะ 18 ตัว Special ค่ะ คันนี้ปีจดทะเบียน 2565 ค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 400,000 บาท อุปกรณ์จะได้ใบมีดดานิน่านะคะ ผ่านพรวนแล้วก็โรตารี่นะคะ ไปใช้งานได้เลย สภาพนี้นะคะสวยๆแบบนี้เกรด A นะคะ ใช้งานเพียง 98 ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยๆนะคะ เดิมๆเดิมทุกจุดค่ะลูกค้าสำหรับแทรกเตอร์มือสองนะคะ จะมีรอยขูดขีดเป็นเรื่องปกตินะคะ ของแทรกเตอร์มือสองเพราะว่าใช้งานมาแล้วนะคะ ลูกค้า ดูจากไมล์นะคะ ไมล์นะคะมาถึงร้านอยู่ที่ 98 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ 99 แล้วค่ะ วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ วิ่งถ่ายรูปนะคะ ลงให้ลูกค้าดูก็ขึ้นไปอีกหนึ่งนะคะ1ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าเป็น 99 นะคะ ชั่วโมงค่ะลูกค้า มีแต่ขึ้นนะคะ ไม่มีลงค่ะ ไมล์แท้ 100% ค่ะลูกค้า รถสวยๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เล็งไว้นะคะสามารถติดจองออนไลน์ได้ค่ะลูกค้า ซื้อรถทางร้านเกรด A ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะเกรด A ไมล์แท้ ก็คือไมล์แท้นะลูกค้า คันนี้นะคะ L32 แรง 18 ตัว Special ค่ะ เป็นเครื่อง 3 สูบนะคะ 4 จังหวะค่ะ 1,826 cc นะลูกค้า รถสวยๆเลย เป็นไมล์ดิจิตอลนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ รถสวยๆเลย คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มอง L32 แรงก็สามารถสอบถามทางร้านมาได้ค่ะ คันต่อไปค่ะ คันนี้เป็น L4018 ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะปีจดทะเบียน 2565 ค่ะ รุ่นคิสนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ ของตัว Special L40 คันนี้นะคะเปิดตัวอยู่ที่ 525,000 บาทค่ะ สามารถต่อรองได้ลูกค้าคุยกันได้ค่ะ 0990694600 add ไลน์มาได้ค่ะลูกค้า อุปกรณ์นะคะจะมีใบมีดดานิน่านะคะ ผ่านพรวนนะคะ แล้วก็โรตารี่เอาไปใช้งานได้เลย รถสวยๆนะคะ ไมล์แท้ 100%ค่ะ ไมล์อยู่ 162 ชั่วโมงนะคะ แวะมาชมได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากติดจองออนไลน์นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน โทร call วิดีโอได้ค่ะลูกค้า ทางร้านจัดจำหน่ายเป็นเงินสดนะคะ ไม่มีผ่อนดาวน์ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถเกรด A นะคะ รุ่น L32 แรง L40 ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ